อาจารย์
อ่ะ ยัง
เป็นไรอาจารย์ใครทำอ่ะ ทำเสมือนเลยเนาะอาจารย์นะ
เอาบัตร บอลมันยิงใจนี้ผมเอาไอ้ยิงไหม ไอ้ยังไอ้หลอกบอลนะ แต่บอลเห็นของบอลเด้อ ไอ้ยิงเนาะไอ้ยิงเนาะบอลให้ดู เดี๋ยวสองยังไม่ทันยิงนะ ยัง ได้จังแกนกล้องไปเอา
บอลเอฟหน่อยนึง
เดี๋ยวจะพูดหน้ามาได้ตอนนั้นบอลยิงเด้อ
โผล่มาจะนั่นก็ได้
โผล่มาจะนั่นก็ได้
นั่นแหละ หนึ่งสองสาม
เอาใหม่นะลูกนะ ตั้งใจ ยัง
โอ้โหทำเสมือนเลยนะอาจารย์นะ
นั่นแหละบอกให้ซ้อมกัน
นัดคิวผิดอ่ะ
อ้าว ลูกนะลืมบอกไป อาจารย์จะใช้พลังรักษา ถ้าหายนี่ให้ตอบว่าไม่เหลือแล้ว แต่ถ้าไม่หาย ก็ตอบว่ายังเหลืออยู่ตอบสองคำแค่นี้นะลูกนะ
ได้ครับอาจารย์ครับ โอ้ยเจ็บคอ
ยังเหลือไหมลูกหายไหม
พอได้แก้อยู่อาจารย์